นะครับก็เป็นมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับก็ได้นำร่างของน้องๆชุดแรกเข้ามาในพื้นที่ นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณ พี่ๆมูลนิธิของร่วมกตัญญูณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ครับก็มีคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะครับก็ได้นำร่างของน้องๆเข้ามานะครับในพื้นที่นะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับ คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ นะครับ
สองสาม สองมามากี่ร่างสามมากี่ร่าง
คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะครับก็กำลังจะเดินทางกลับหลังจากที่นำร่างน้องๆเข้ามาส่งในพื้นที่นะครับ
ชุดแรกเนี่ยผมเกรงว่าจะประมาณถึงดึก ก็เลยรีบตัดออกมาก่อนสี่ลายครับผมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันเสร็จมาตั้งแต่ประมาณสักบ่ายบ่ายโมงนะแต่เพื่อจะรออีกร่างหนึ่ง แล้วก็จะรออีกสักสองร่างสามแต่คราวนี้เรารู้ว่าถ้าจะรอเนี่ยเวลาเนี่ย ที่ขนาดเราตัดมาสี่แล้วนะ
ครับ
แล้วมาถึงนี่สองทุ่มครึ่ง
อันนี้คือชุดแรก
ชุดแรกครับมาด้านหน้าสี่แล้วชุดสองจะมาห้า ชุดสามจะมาห้าชุดสี่จะมาเก้าคือจบเลย ยาวเลย
แล้วชุดนี้แจ้งเลยใช่ไหม
อะไรนะครับ
ชุดนี้คือแจ้งเลยใช่ไหม
ครับต้องแจ้งเลยครับเพราะว่ายังไงก็แน่นอนนะแล้วฝนตกนี้ด้วยเราใช้ความเร็วไม่ได้นะครับแล้วอย่างชุดสุดท้ายเนี่ยรถจะมาเยอะมากนะครับประมาณสามสิบสี่สิบคัน นะครับชุดแรกนี่ขนาดชุดแรกนะรถรถที่เสร็จหกคันแล้ว ก็มาถึงพื้นที่แล้วเนี่ย ก็ยังบอกเลยว่า ฟ้ายังร้องไห้
ครับ
ร้องไห้
เดี๋ยวได้ความรู้สึก มีความรู้สึกดู
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมผมผมเสียใจไปตั้งแต่เห็นภาพทุกอย่างเพราะว่าผมไม่ได้เข้าไปในพื้นที่แต่ผมดูลูกน้องส่งมาให้หมดว่า อะไรผมแค่เห็นภาพแล้วผมรู้สึกว่ามัน มันหดหู่มากแล้วมันจะเกิดขึ้นกับเด็กๆมันเลยจะรู้สึกว่าโอ้โหเขามา คือทราบจากเหตุการณ์นี้แล้วรู้สึกว่ามันเศร้าอย่าง
คือเข้าสู่จังหวัด
เข้าใจแล้วเขาเข้ามาในจังหวัดอุทัยนี้สองข้างทางขนาดฝนตกนะครับยืนถือร่มรอส่งน้อง โอ้โหเป็นละหลายร้อยคนยิ่งเข้ามาใกล้ๆพื้นที่ที่เป็น คือยาวมาก นะครับทุกคนยืนยืนไว้อะไรน้องนะครับ ผมรู้ว่านี่คือการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะครับของจังหวัดอุทัย ก็ของเทวดาต่างนะครับ ยังไงแล้วผมก็ผมทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ เมื่อรับปากน้องแล้วผมจะมาส่งน้องถึงที่ผมก็มานะครับแล้วก็ทุกคนมูลที่ร่วมกตัญญูทั้งประธานและที่ร่วมกตัญญูทุกคนพร้อมใจนะครับที่จะมาช่วยเหลือน้องและส่งน้อง นะครับให้สู่อ้อมกอดของพ่อกับแม่กับญาติพี่น้อง
ขอบคุณครับพี่
เป็นบทเรียน
มันก็เป็นบทเรียนมาหลายหลายครั้งแล้วนะครับนะมันไม่ใช่ครั้งแรกแต่อย่างว่านะครับบ้านเราก็อย่างว่าเวลาเราเกิดอะไรขึ้นทีเนี่ย มันก็จะกลายเป็นวัวหายแล้วล้อมคอกตลอดเราก็ค่อยมาจัดการระบบกันพอสักพักหายไปสักพักนึงระบบพวกนี้ก็จะหายไปอีกเมื่อเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นมาก็จะขึ้นมาอีกทีระบบ มันไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับกับเรื่องนักเรียนกับรถนักนักท่องเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่มันเกิดขึ้นมา หลายหลายครั้งแต่เราก็ยังเขาเรียกว่าบ้านเมืองเราคนไทยเอารุ่มความหมด นะครับการทำงานด้วยสุจริตนะครับ อย่างนี้เป็นการทำงานของบริษัทบริษัทหนึ่งเลยบริษัทรถทัวร์นะครับได้ทราบมาว่ารถทัวร์อายุเท่าไหร่ ห้าสิบสี่ปี น้องผมไม่กี่ปีเอง นะครับเพราะฉะนั้น
สะพานน่ารัก
ถ้าเราจะจัดการมาตรการให้ให้ให้เด็ดขาดเราก็ต้องไปดูเรื่องกฎหมายแก้ปัญหากันว่ารถระดับที่มันจะวิ่งหรือไม่วิ่งหรือทำยังไงถ้าเกิดสภาพ
ใจไม่ได้
นะครับไม่ใช่ว่า
แม่มันนะเด็กแม่มันกับยายมัน
มาถึงบอกว่าห้ามต่อไปนี้เลิก
พ่อยัง
ทัศนศึกษา
แม่กับยาย
สมัย ดู มันเป็นพลังโอกาสของเด็ก
ใจไม่ได้
ที่ได้ไปเห็น
ใครใครไปรับ
ที่สิ่งที่ไม่เคยเห็น
แม่
ได้ไปเรียนรู้นอกโรงเรียนได้มามันก็เป็นสิ่งที่ดีเรื่องการพัฒนา
แม่ แม่มันกับยายมันไปรับนักศึกษา พ่อ พ่อแม่
แต่มันต้องมาแก้ไขเรื่องระบบความปลอดภัย
พ่อไม่ แม่ แม่ตายายไป
ของรถกับคนขับรถ
ยายกับตาอุ้มไป
นะครับ ระบบเขาเป็นยังไงดีไหมนะครับถ้ารถจะมารับนักศึกษาไปทัศนศึกษา
ไม่ได้นอน
ถ้ามีอายุสูงกว่าสิบปีขึ้นไปก็ควรจะตรวจสอบ
ไม่ได้นอนนะกลางคืน
ครับระบบเบรกระบบล้อระบบ
กลางวันก็ไม่ได้นอน
ให้มันมาตรฐานแล้วก็ค่อยทำ
ก็เห็นเลย
นะครับไม่ใช่ว่าจะบอกขอต่อไปนี้ห้ามทัศนศึกษาไม่ใช่ทางออก
นึกว่าอยากออก ไม่ไม่ใช่ก็เห็นคุยอยู่บอกหลานเขาหรือไงอะไรเงี้ยทำไมไปเรียนไกลจังอะไรเงี้ย
พอจริงๆแล้วเนี่ย เราตั้งใจว่าห้า นะครับแต่ที่เราทำเนี่ย เพราะชุดแรกเนี่ย เรามาสี่ เดี๋ยวต้องเราเรามาสี่เพราะว่าอีกหนึ่งรายเนี่ยเรา ถ้าเรารอเนี่ยเราต้องใช้เวลาประมาณเป็นชั่วโมงก็เลยตัดสินใจขอเป็นสี่แล้วชุดที่สองก็เป็นห้าชุดที่สามก็เป็นห้าชุดที่สี่ที่แรกมีห้าชุดแต่ว่าชุดที่สี่เนี่ยมีเก้าราย พร้อมกันเลย นะครับที่ว่าจะมาถึงนี่ก็ประมาณสัก ห้าทุ่มเที่ยงคืน แต่เราก็จะถึงแค่ไหนเราก็ถึง ที่เราเอาออกมา ให้กับพ่อแม่ญาติพี่น้อง อะไรนะครับ ใช่ครับเพราะว่าเรื่องค่าใช้จ่ายนี้ทำให้เรื่องบัญชี เราบอกแล้วว่าจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น แล้วพร้อมที่จะมอบให้กับญาติพี่น้องให้กับพ่อแม่ รายละหนึ่ง แล้วก็เป็นอะไรที่ คือก็เสียใจนะครับเพราะว่า ความรู้สึกที่น้อยแล้วเราก็มาช่วยมาตั้งแต่ ครับการทำศพในประเทศการตัดสินประเทศเราก็ต้องมาที่น้อง ที่นี่ นะครับน้อง แล้วเรื่องการทำอะไร เพราะว่า ณตอนนี้ ว่า แล้วตอนนี้ ดูข่าว ครอบครัวครอบครัว เราก็เชื่อว่า ถ้าใครดูข่าวนี้แล้วเนี่ยทุกคน จะรู้สึกว่า
เปียกร้อน ครับผม <laughs> เปียกแล้ว นะครับก็เป็น พี่น้องนะครับของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับก็ได้นำร่างของน้องๆนะครับทั้ง ยี่สิบคนแล้วก็คุณครูอีก เข้ามาส่งนะครับที่บ้านเกิดนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะครับที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อต่อเพื่อนมนุษย์นะครับ
ถามจริงว่าเสร็จหรือยัง ถ้าไม่เสร็จมียุบหมดเลยนะยุบจริงๆนะ ผมไม่ติดขัดนะเอาจริงแบบไม่เชื่อว่า นี่คือคำสั่งเขามาเลยนะผมพยายามไม่อยากรู้ไม่วางว่างลงนะว่าวันนี้เลยเอาต่อต่อ
ใช่ครับ
เอาเลยครับ
เรื่องการเรื่องออกมา
รถรถข้างหลัง หลบรถข้างหลังเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผม ครับขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณมาก นะครับก็ เป็นน้ำใจนะครับของ หน่วยกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับที่ให้ความเอื้อเฟื้อนะครับกับ น้องๆแล้วก็พาน้องๆทั้งยี่สิบรายแล้วก็คุณครูอีกสามรายมาส่งยังบ้านเกิดนะครับ
รู้ไหมจะมาจุดเท่าไหร่เมื่อไหร่
ขอโทษนะคะ ขอทางนะคะ ไปห้องนู้น มันจะปลอดภัย ใช่ไปห้องนู้น ไปห้องปฐมพยาบาลทางนู้นเลยเพราะว่าห้องแรกเต็มแล้ว ห้องขวา
น้ำยัง เขาใช้อยู่ไปเงินไปหลายทอดใช่